อันนี้อันนี้สดๆค่ะ
อันนี้นึ่งตัวก่อนค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ตัว
นึ่งตัวแล้วไปวางไว้ให้เย็น
แล้วก็เย็นแล้วค่อยใส่กะทิ
แล้วพอเย็นแล้วเสร็จแล้วค่อย
ก็จะเป็นตัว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 เขาเรียกอะไรตัวในเหรอ ตัวในของมันเห็นไหมคะ พี่เขาก็จะทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อน แล้วก็ราดหน้าแบบเมื่อกี้ นี่หน้ามันแล้วใช่ไหมนี่ ต้องเปิดไปใกล้ๆ ให้เขารู้ว่า อันนี้เป็นหน้ามันนะคะ ตัวมันแห้งแล้วเห็นไหมคะ ข้างในอ่าฮะ